สองลูกเพิ่งบิด กันอีกแล้วนะวันนี้ก็มีของรีวิวเช่นเคย gashapon สองลูกเพิ่งบิด เรียบร้อยตกไปลูกหนึ่งแล้วเอ้ยนะครับอันนี้เป็น gashapon ดาบพิฆาตอสูรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโจโจ้ภาค5 Golden Wind แล้วก็อันนี้ทีเด็ด เห็นไหม ซูมชัดไปเหรอ มันคือกันดั้ม Operation V นะครับเป็นไซส์ SG หนึ่งกล่องมันจะมีมาให้3ตัวลวดคือ RX 78-2 กับ RX 77-2 แล้วก็ RX 75 นะครับ นะ อันนี้คือเอาดาบพิฆาตอสูรงานแท้นะไม่ใช่งานก๊อป5 บาท 10 บาทแถวตลาดลงเกลือนะ นี่ แกไม่ช่วยเงี้ย โทมิโอกะ กิยูนะครับเอ้ยแกะดีๆไม่ได้เดี๋ยวพ่อตาย แกะธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวโลกไม่จำนี่นะครับ ฐานถือว่าสวยพอสมควรเป็นลายของ ลายอะไรไม่รู้อะเท่าที่คุณจะเห็นน่ะ แล้วก็นี่คือตัวกิยู เห็นไหม เห็นไหมนี่โฟกัสนะไม่เห็นใครไม่เห็นก็ไปปรับเอา แล้วก็นี่เหมือนเป็นท่านั่งคุกเข่าแล้วก็มีด้านใต้จะมีที่เสียบแล้วก็เสียบลงไป เสียบดีทำไมมันฟิตยังวะ ได้ละนี่นะครับ อ๋อแล้วก็ในไดโปชูมันจะมีพวกอูซุยเทนเงน แล้วก็ มิซึริแล้วก็เรนโงคุนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะชื่อเราไม่จำไม่ได้ นี่นะครับน้ำเมงดูนี่ดิ นะครับ
โอ้ยอย่ามาดิกดักที่วินบอย
แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยคือ กาชาปองโจโจ้ part 5 Golden Wind นะครับ ผมได้มาคือ panacotta fugo นะครับนี่นะครับ รู้สึกว่ามันจะ รายละเอียดมันจะเปื้อนๆตรงหน้าหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือเหมือนเคยรีวิวตัวโจทาโร่ไปแล้วนะวิเชียเอาล่นตัวฐานอยู่นี่นะครับ
ผัดดักกิ้งวินบอย
นี่นะครับไอ้แม้มันจะมีเปื้อนๆอยู่อะ
ราคา
แต่ก็ไม่เป็นไรนะเอาเหี้ยล้มอีกออกสัก นี่นะครับ
หนาวอากาศหนาว
เสียบ เสียงอื่นไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ฟิชชิ
เครื่องนะ
เรียบร้อย
อื ไหนหมูนี่
แล้วมันยืนไงวะ มันน่าจะยืนงี้แหละนะ นี่นะครับ น้ำเองนี่
วันก่อน
นี่นะครับ เนี่ยสองหนอ
วันนี้
สองหนอคนละเรื่อง
พอกล้องนะ
แล้วก็โอ้โหต้องไปเก็บทิ้งอีกเหรอวะ ช่างมัน กินได้นะครับไอ้พวกนี้กินได้ถุยไม่ใช่นะ
มาหาไข่พวกมันเหนือพวกไข่
แล้วเราก็เสียบกลับเหมือนเดิม
อืม
ใส่กลับ ใส่ใช่ นี่คือเอากาชาปองนะ
ตาป้าม
นี่นะ
อย่างละตาป้ามปากป้าม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกับไอ้สองตัวนี้นะครับ